กราบสวัสดีกราศีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันใน channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผมเพื่อนๆครับผมโอเค วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ไม่อยากบอกสถานที่เลยหลายคนคงจำได้แล้วนะครับผมว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้ ถ้าสมมุติว่า เขาเรียกว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมไม่ได้อยู่พื้นที่ในเมือง หรือใครจำได้นะครับผมว่าเมื่อก่อนเนี่ยร้านอู่ซ่อมรถเนี่ยครับผมจะมีลักษณะแบบนี้ นะครับผมแต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมครับผมว่าร้านซ่อมรถอู่แต่งรถร้านทำรถเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าการตกแต่งร้านที่เปลี่ยนไปนะครับผมหนึ่งในนั้นนะครับผมก็คือร้าน Goodvespa นี่แหละครับผม จริงๆนี้เขามี detail เยอะมากนะครับผมในการออกแบบ จัดแต่งร้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นะครับผมที่สามารถเนี่ยจะเอาไว้ให้รถจอดได้นะครับผมห้องนะครับผมเอาไว้รับรองลูกค้านะครับผมอ่ะนี่ครับผมเป็นห้องรับรองลูกค้าเห็นไหมครับ หรูหราอลังการติดแอร์นะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปิดนะครับผมเพื่อที่จะลูกค้าคนไหนมาก็สามารถที่จะเอ่อนั่งนะครับผมหรือไปถึงขนาดกับ การทำคอนเทนต์นะครับผม ดูครับผมว่าการแข่งขันในตลาดของเอ่อร้านซ่อมรถหรือว่าอู่ซ่อมรถในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะแข่งขันกัน หนักมากนะครับผมอ่ะโอเคครับผมนอกจากนี้ครับผม นอกจากเรื่องของเอ่อ พื้นที่สำหรับเอาไว้ซ่อมเปลี่ยนตกแต่งอะไรต่างๆนะครับผม ห้องรับรองนะครับผมยังมีครับผมพื้นที่สำหรับ จอดรถลูกค้าที่มาค้างไว้เป็นเดือนนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูทุกเม็ดครับผมทุกเม็ด เห็นไหมครับ จอดข้างหลังนะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหมครับ แล้วก็ยังมีนะครับผมห้องสต็อกนะครับผมน้ำมันเครื่องโอ้โห ผมไม่อยากจะพูดเลยครับผมเดี๋ยวนี้นี่มันหรูหราอลังการนะครับผมไม่อยากจะเชื่อว่าเออเดี๋ยวนี้เนี่ยการตกแต่งรถเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะมากด้วยกลุ่มคนขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยมันเยอะมากจริงนะครับผม นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่ วันนี้เราไม่ได้เพียงแค่มาพูดถึง เรื่องของ นะครับผมไม่ได้มาพูดเรื่องของเอ่อแค่การจัดแต่งร้านนะครับผมหรือว่าพื้นที่ใช้สอยนะครับผมแต่เรายังจะมาพูดถึงอุปกรณ์ ที่เขานำมาใช้ ในการ ใช้กับรถของลูกค้ามาครับผมผมเริ่มจากตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผม คุณดูสิครับผมถ้า อ่ะผมให้ดูภาพนี้อีกทีนี่คือร้านแต่งรถยุค เก้าสิบ ที่ผมเนี่ยเมื่อก่อนกูไปนั่งอยู่ได้ยังไงนะครับผมนี่นะครับผมดูดิครับผมเห็นไหมครับผมว่าร้านก็จะน้ำมันเครื่องนี่ก็จะเยิ้มๆหน่อยนะครับผมเครื่องมือนี่ก็จะดำๆหน่อยนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้ครับผมโอ้โห ดูสะอาดสะอ้านกูอยากจะนั่งอยู่ที่นี่ทั้งวันไม่อยากจะไปออฟฟิศไหนเลยนะครับผมเพื่อนๆก็อยากที่จะอยู่ที่นี่เลยนะครับผมอ่ะโอเค ตัวนี้นะครับผมก็เป็นเรียกว่าตัวถ่วงล้อนะครับผมนี่เห็นไหมครับผม ตัวถ่วงล้อซึ่งจะเห็นได้ว่าในในอดีตเนี่ยไม่มีนะครับผมไม่มีแบบนี้ แล้วผมก็ถามไปยังเมื่อกี้นะครับผมเอ่อพี่ๆสตาฟนะครับผมทีมงาน Goodvespa เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้กับรถตัวใหญ่ๆอย่างเช่น Forza นะครับผมรถ Big Bike นะครับผมเอาไว้ถ่วง เพื่อที่ให้ล้อมันนิ่งแล้วก็ตรงนะครับผมเวลาขับจะได้ไม่มีการสะบัดอ่ะอันนี้อีก ถ้าเป็นร้านปกติมีไหมไม่มีนะครับผมเพื่อนๆคือตัวงัดยางนะครับผม ตัวงัดยางมึงจำได้ไหมเมื่อก่อนนะครับผมถ้าสมมติว่าเราไปเปลี่ยนยางกันก็ต้องงัดกันกับเหล็กสองอันโอ้โห คือเอาง่ายๆว่าเจ้าของร้านซ่อมรถนะครับผม กล้ามใหญ่ทุกคน ถามว่าเข้าฟิตเนสเหรอไม่ใช่ครับผมงัดยางนะครับผมเพื่อนๆครับโอเค ผมอยากจะให้ดูตรงนี้มากนะครับผมนี่นะครับผมนี่คือ เรียกว่า มิลวอกกี้ไม่ใช่นะครับผมมาชิต้าไม่ใช่นะครับผม มิลวอกกี้นะครับผมเพื่อนๆครับโอเค ก็ผมบอกงี้ ว่าอันนี้จากที่เขา เล่าขานและก็โมเมนต์เอ้ยไม่ใช่ครับผมพูดกันให้ฟังนะครับผมว่าแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าเปรียบกับกล้อง นะครับผมก็น่าจะเป็น ไลกา นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเอ่อเปรียบกับเครื่องมือช่างนะครับผมก็แบรนด์นี้ก็น่าจะเป็นท็อปที่สุดนะครับผมอันนี้เขาบอกผมมาจริงๆนะครับผมเพื่อนแต่ แค่เขาบอก เราไม่สามารถการันตีได้เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไรกันบ้างโอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมนี่ก็คือ Milwaukee นะครับผมก็ดูจากเอ่อ นี่นะครับผม รูปลักษณ์การออกแบบนะครับผมแล้วก็สินค้า หรือว่า Product ของเขาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวฟังเสียง ยังไม่ปลดล็อกครับโทษทีนี่เล่นมุกเล่นมุก อ้าวไม่มีแบตครับผมเนี่ยกูเล่นมุกครับผมเพื่อนครับ <laughs> โอเคนะครับผมแป๊บหนึ่ง ดูครับผมว่าฟังเสียง เดี๋ยวให้ฟังเสียง เห็นไหมครับผม นี่เป็นไงเสียงดีไหมตัวนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อสว่านนะครับผมหรือว่าหกเหลี่ยมนะครับผม ยัดเข้าไปแล้วก็ ใช่นะครับผมอ่ะ แล้วก็ทุกตัวเขาก็จะมีไฟแบตเตอรี่แยกนะครับผมไปชาร์จตรงนู้นนะครับผมอ่ะโอเค ตัวนี้ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูว่า product ของ Milwaukee นะครับผมเฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่านี้เอาไว้ก่อนนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมก็เป็นประแจเอ่อเรียกว่าทั่วไปนะครับผมที่เอ่อเอาไว้ ขันไข อะไรก็ตามแต่นะครับผมเพื่อนๆโอเค ประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับผมดูจากฟังเสียงนิ่มมาก นี่ครับเห็นไหมครับผมแล้วก็จะมีไฟมีแบตเตอรี่นะครับผมแยกออกไป ดูครับมียัน อันนี้อะไรครับ ไดร์เป่าผมครับเพื่อนครับ อุ้ยไม่ใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นที่ทำความสะอาดนะครับผมแหม เป็นไงบ้างครับลมดีไหมครับลมดีนะครับผมช่างภาพเราบอกนะครับ โอเค ยังมีอะไรอีกเลื่อยครับผมเพื่อนดูดิ นะครับผม ฟ้าบดูการออกแบบของเขาเห็นไหมไฟจะมีไฟอย่างนี้เวลาเราเลื่อน ไม่ต้องออกแรงครับผมเพื่อน นะครับอย่างนี้ไม่ใช่ครับผมอย่างนี้ครับผม ไม่ใช่ครับผม โอเคนะครับผม อ่ะ แป๊บหนึ่ง ซึ่งอุปกรณ์นี้ก็มีหลากหลายมากนี่ก็เป็นตัวขัดสีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปอีกนะครับผม ตอนนี้เขากำลังวุ่นวายอยู่นะครับซึ่งผมก็ชอบทำความวุ่นวายให้กับเขาอยู่แล้วนะครับผมอ่ะนี่นะครับผมคือเขาออกแบบมาเยอะมากนะครับผมตัวนี้เนี่ยดูเลยครับผมเขาเอาเอาออกยังไง การเอาออกของเขาของเราก็ไม่ยากเลยนะครับผมนั่นก็คือ แป๊บหนึ่งนะครับ เอาค้อนทุบ เพื่อนครับถามว่าตัวนี้คืออะไรก็คือไฟนิดเดียวดูเห็นไหมครับผม แบรนด์นี้เขาทำมาดีจริงๆแบรนด์นี้เขาทำดีไม่ว่าครับผม ร้านนี้เขาบ้าแบรนด์ครับผม แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่า อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้กับลูกค้านะครับผมเพราะว่ารถเนี่ยถ้าใครเคยจำได้นะครับผมคุณกั้งนะครับผมเขาบอกว่ารถลูกค้าคันหนึ่งสองสามแสนจะมาใช้เครื่องมืองอกแงกงอกแงกก็ไม่ใช่นะครับผมเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับผมก็คือมีการ คัดสรรมาทุกชิ้นโอ้โหแม่งหรูหราคือเอาจริง ถ้าผมเป็นเจ้าของร้านเองนะ แค่ได้มาร้านตัวเอง กูก็รู้สึกมีความสุขเลยครับผมเพื่อนๆเออเห็นแบบจัดเรียงรายกันแบบเออแม่งดีว่ะ ดูดิ ถังลมนะครับผม โอ้โห ถังนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนนะครับผม ถึงไหมครับพี่ อ๋อไม่ถึงนะครับผม อันนี้กูล้อเล่นนะครับผม อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ครับผม ถึงไหมครับพี่ ไม่ถึงนะครับผม เราก็เห็นได้ว่าสภาพมันเฮ้ยเปลี่ยนไปจากถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าเอ่อร้านแต่งรถอู่รถยุค เก้าสิบ นะครับผมเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับผม อันนี้เป็นตัวขันอะไรครับคุณพี่
ลำโพงครับ
โอ้โหลำโพงมิลวอกกี้นะครับผมเพื่อนๆดูดินะครับผมแม่ดูอุปกรณ์แต่ละชิ้นนะครับผม นี่ครีม อันนี้ครีมตัวเท่าไหร่พี่
ไม่กี่ร้อยครับผม
น่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับผมเพื่อน ซึ่งถ้าไปเทียบเราใช้ครีมตัวหนึ่งประมาณ ไม่กี่สิบนะครับผมประแจนะครับผมดูดิทุกเบอร์ อันนี้น่าจะยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม เพราะว่าเอ่อวันก่อนเขาเปลี่ยนร้านนะครับผมก็ย้ายสาขาใหม่ร้านเดิมคืออุปกรณ์เดิมเขาก็ทิ้งเอาไว้ที่ร้านเลยนะครับผมขึ้นร้านใหม่ก็คือเปลี่ยนยกเซตนะครับผมเพื่อนๆนี่คือการทำงานของ Goodvespa นะครับผมเพื่อนๆอ่ะมาครับผมเมื่อกี้ที่เราบอกไปอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จนะครับผมแยกแบตนะครับนี่นะครับผมคืออันนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นการใส่ใจแล้วก็บอกถึงคุณภาพของตัวแบรนด์ของ Milwaukee เอง อันนี้นะครับผม Milwaukee ถ้าได้เห็นคลิปนี้ จัดสปอนเซอร์มาให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะนอกนั้นครับผมยังมีนี่ครับผมอุปกรณ์ยี่ห้อนี้ของ Blue Blue Point นะครับผมเพื่อนๆมีอะไรบ้างดูนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ ครับผมไฟฉายตัว mark จุดเห็นไหมครับแหมโอ้โหสุดยอดครับผม คือแบรนด์เขาดีจริงๆนะครับผมอันนี้ของอะไรยี่ห้ออะไร Milwaukee ครับผมเพื่อนๆดูดินะครับผมอ่ะเห็นไหมครับผมอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับผมไม่ผ่านการใช้งานเพราะว่าเขาซื้อมาสองเซตนะครับผมอีกเซตหนึ่งก็เอาไว้ใช้กับลูกค้า อีกเซตหนึ่งก็เอาไว้ถ่ายคอนเทนต์นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครีมประแจไขควงนะครับผมทุกอย่างดูครับผมอันนี้ก็เป็นเรียกว่ากล่องแบตของ Milwaukee เราก็เสือกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อนนี่เห็นไหมครับผมโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเค มา นี่ครับ เมื่อก่อนเป็นเป็นเป็นความฝันของผมเลยนะ ที่จะแบบเฮ้ยมีในโรงรถอะมีแผงเครื่องมือแบบเนี้ย คือแบบเฮ้ยแม่งความฝันกูเลยนะครับผมเพื่อนๆดูแล้วแบบเฮ้ยมันมันมันเท่จริงๆเลยนะครับผมเพื่อนๆโอเค นี่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนแปลงของร้านอู่ซ่อมรถแต่งรถในปัจจุบันนะครับผมที่มีวิวัฒนาการนะครับผมดีมากเพื่อที่จะเอ่อเรียกว่าแย่งชิงนะครับผมฐานลูกค้านะครับผมหรือว่าทำการตลาดกันในปัจจุบันนะครับผมแข่งกันแค่เพียงในมุ้งไม่ได้แล้วนะครับผมตอนนี้ต้องออกไปนอกมุ้งซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าร้านนี้นะครับผมจากที่เรามาเวลาเรามาก็จะเห็นรถจอดอยู่ตลอดนะครับผมไม่ขาดสายเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับผมแม่โอเคนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวร้านแต่งรถหรือว่าร้านแต่งรถซิ่งนะครับผมในยุค เก้าสิบ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until.